อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมอย่างที่เราบอกไปในเพจนั่นเองนะฮะว่าเราจะมีโปรเจกต์ใหม่ก็คือรีวิว SSR ทุกตัวที่จะเข้ามาในเซิร์ฟไทยครั้งแรกนะครับก็จะมีประมาณสัก สิบสี่ ตัวนะฮะซึ่งเราขอแบ่งเป็น สาม อี พี นะครับ ห้า ตัว ห้า ตัวแล้วก็ สี่ ตัวนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวทั้งหมด ห้า ตัวละครด้วยกันนะครับผมป่าถ้าเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากมายผมจะพยายามพูดให้กระชับที่สุดนะครับแล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดถ้ายังไม่เข้าใจอีกก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับแล้วถ้าใครอยากจะเข้ามารู้ข่าวสารก่อนใครแล้วก็รีวิวตัวละครต่างๆมากมายนะครับเข้ามาในที่กลุ่ม NT Channel นะครับผมโอเคผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนั่นเองนะฮะเอาไว้พูดคุยในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์โอเคถ้าจะไม่พูดทำเพลงเพลงกันมากมายและเรามารีวิวตัวแรกกันเลยดีกว่าทุกคน มัตสึโมโตะรันงิคุรองหัวหน้าหน่วยที่สิบ skill combo สร้างความเสียหายศัตรูหนึ่งเป้าหมายมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูเงียบ ความเงียบนี่ทำอะไรได้ไม่สามารถใช้ skill ได้นั่นเอง ulti skill สร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดมีโอกาส สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูเงียบหนึ่ง turn เมื่อปลุกอาวุธแล้วความเสียหายจะเพิ่มขึ้นอย่างมากและมีโอกาสติดสับสนความสับสนนี่คืออะไรไม่สามารถดำเนินการและโจมตีได้ skill ติดตัวลดโจมตีของศัตรูฝ่ายตรงข้ามที่เป็นผู้ชายและพันธมิตรตัวเองที่เป็นผู้หญิงจะใช้ ulti แล้วมีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ติดสับสน คุโรสึจิมายุริหัวหน้าหน่วย สิบสอง skill combo สร้างความเสียหายหนึ่งเป้าหมายมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ติดอัมพาต ulti skill สร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดและมีโอกาสติดพิษนานสอง turn เมื่อปลุกอาวุธแล้วทำ damage แรงขึ้นและมีโอกาสติดอัมพาตด้วย passive skill สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองและ เอช พี ตัวเองจะเหลือศูนย์ชั่วคราวความเสียหายที่ตัวเองโดนจะไม่มีผลตอนนั้นและพอจบ turn เอช พี จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมและเปิดใช้งานได้แค่รอบเดียวต่อการต่อสู้ครั้งหนึ่งเท่านั้น คุซาจิชิยาจูริรองหัวหน้าหน่วย สิบเอ็ด สร้างความเสียหายหนึ่งเป้าหมายมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมอบเอฟเฟกต์ความเงียบให้สุ่มศัตรูหญิงหนึ่ง turn ความเงียบคือไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ultimate สร้างความเสียหายทุกตัวและปัดเป่า buff ของฝ่ายตรงข้ามออกสองตัวถ้าฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้หญิงจะโดนปัดเป่าเป็นสองเท่าถ้าปลุกอุปกรณ์แล้ว skill แรงขึ้นลบ debuff ให้กับสายหลังของเรา Passive Skill เมื่อตัวนี้อยู่ในสนามรบ เพิ่มพลังโจมตีให้กับพันธมิตรที่เป็นผู้หญิงเท่านั้น และเอฟเฟกต์เงียบให้แก่ตัวที่ออกไปตีฝ่ายตรงข้าม มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ โทเซน คานาเมะ หัวหน้าหน่วยที่ เก้า skill combo สร้างความเสียหายหนึ่งเป้าหมายทำให้ศัตรูติดเลือดออกเป็นเวลา สอง turn เลือดออกได้รับความเสียหายตาม attack โจมตีของฝ่ายตรงข้ามหลังจากจบแต่ละรอบแล้ว Ulti Skill ตีแถวหลังของฝ่ายตรงข้ามทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดสถานะเลือดออกเป็นเวลา สอง turn หลังจากปลุกอาวุธแล้ว ความเสียหายจะแรงขึ้นอย่างมากและลด def ของฝ่ายตรงข้ามออกด้วย Passive Skill เมื่อเขายังมีชีวิตอยู่ เขาจะเพิ่มพลังโจมตีแถวหลังให้กับทีมเรา และเมื่อเขาใช้ skill แล้ว ความเสียหายที่ฝ่ายตรงข้ามทำมาจะลด สิบเปอร์เซ็นต์ อุโนะฮานะ เรสึ หัวหน้าหน่วยที่ สี่ skill combo สร้างความเสียหายหนึ่งเป้าหมาย heal ตัวเองและเพื่อนที่ต่ำที่สุด หกเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตทั้งหมด Ulti Skill ฟื้นฟู เอช พี ให้กับพันธมิตรของเราทั้งหมด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิต และเพิ่มโกรธให้พันธมิตรเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากปลุกอาวุธแล้วฟื้นฟูความโกรธด้วยเป็นเวลานาน สอง turn Passive Skill ของอุโนะฮานะ หลังจากอุโนะฮานะตายจะมอบ buff ให้กับพันธมิตรแถวหลัง buff ที่ว่านี้คือเพิ่มอัตราความเสียหายและต้านทานความเสียหาย สอง turn ไม่สามารถลบออกได้ และถ้าเขายังอยู่ในสนาม เขาจะลดอัตราฟื้นฟูความโกรธของศัตรูผู้ชาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แม่งโกงชิบหาย เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการรีวิว ห้า ตัวละครแรกของ อี พี ที่ หนึ่ง เรียบร้อยได้จบไปแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ก็คลิปนี้ผมก็ทุกคลิปนะครับผมจะไม่บอกว่าตัวไหนเก่งนะครับ แล้วตัวไหนควรจัดทีมยังไงนะครับ ตัวนี้มันเกมนี้จะเป็นแบบเน้น combo นั่นเองนะครับ เราต้องไปดู combo ว่าตัวไหนพ่วงกันนะครับ ถึงจะดีนะฮะ ผมเลยไม่อยากอธิบายว่าตัวไหนเก่งตัวไหนอ่อนนะครับ เพราะว่าทุกตัวเก่งหมดนะครับ อยู่ที่ Passive Skill หรือว่า skill combo ตัวไหนดีกว่ากัน เลยผมแม่งทำมาทุกตัวแม่งเลย เพราะจะได้แบบว่าไม่ต้องมาดูกันว่าตัวไหนกากตัวไหนเก่งอะไรยังไงพี่แนะนำหน่อยโอเค มันจะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์นะครับ และกด Subscribe ให้ผมด้วยล่ะ เพื่อไม่เป็นแรงใจคนทำคลิปอย่างมากเลยนะครับผม บ๊ายบายครับ
Trapping out the bando.